Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผมใน Bigcoke No.1 กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะฮะคนดูนะโอ้พี่ก็ไม่อยากจะมู่เท่าไหร่ดอกคนดูวันนี้นะครับก็วิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะผมทำสอนไปแล้วนะครับคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ปึ๊บ
部署炮塔。
สวยซ้ายไหม ไป คนดู อันนี้ผมเล่นผ่านUU Booster นะครับ VPN นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่อยากจะ หาโหลดมาใช้งานก็ไปโหลดมาได้นะครับอันนี้พี่รับเติมอยู่นะครับ UU Booster
爆能器已部署。最后一人。
สวยล่วงล่วงล่วง เก็บได้อยู่เก็บได้อยู่ โอ้โห
攻方获胜。
มันเยอะมันเยอะคนดูมันเยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดู เอาไม่เอาไม่ บากายรู เล่นสไนแล้วคนดู ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปผมทำสอนไว้แล้วนะครับคนดูมากดดูกันได้นะครับแล้วก็ สำหรับใครอยากจะโหลดมาเล่นก็ผมแนะนำเลยเกมนี้ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ อย่าเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัด VPN เนี่ยผมรับเติมอยู่ครับ UU Booster แต่ว่าถ้าจะเติมเกม <coughs> ถ้าจะเติมเกมนี้ก็Richman Shop นะครับรับเติมอยู่นะครับ ไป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 คนดู ปึ๊บ
爆能器落在 B 区。
ผมมองไม่เห็นคนดู สวยล่วงหนึ่ง
最后一人。
หุย สวยโอ้โหย
攻方获胜。
อีกนิดเดียวคนดู ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะสองรอบสองรอบอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อน
爆能器已部署。狼也没我快。
อันนี้มันวิ่งดีนะพวกนี้มันวิ่งดีคนดูต้องระวังให้ดีนะครับ ผมต้องเฝ้าแถวนี้ไว้ก่อน เพื่อเราควรพีคไป E บ้างนะ Richman Shop รับเติมนะครับคนดูเกมนี้ไปเติมได้นะครับ Yeah come on boy
部署炮塔。
ปึ๊บ ลิงก์เติมอยู่ด้านล่างเขาอยากจะคลิปนะสำหรับใครอยากเติม skin ปืนอะไรพวกนี้นะฮะ มาดิ บากะ
爆能器落在 B 区。爆能器落在 B 区。
สวย พีคไหมโอ้โหเรียบร้อย
爆能器落在B 区，还剩一名敌人，
สวยเหลือตัวเดียวเรียบร้อย
守方获胜。
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนี่ถ้าเพื่อนเราไปตันตรงนั้นหมดมันก็ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> Very good <coughs> ไปครับ
闻到东西烧
เราเฝ้ามุมนี้ต่อฮะ
肯定是他们的脑袋过载了。
ผมพยายามจะไม่ซื้อปืนเยอะนะเผื่อตายนะครับมันได้รอบละ 3,000 เนี่ย ผมซื้อพกไปแล้วกันแค่นั้นพอ อันนี้2ลูกพอ มันเป็นระเบิดระเบิดไข่ต้มนะครับ เอาไว้เช็คเอาไว้เช็ค
投放蜂群手雷，
โอ้คว้างไกลเหมือนกันนะเนี่ย
放置哨兵。
ปึ๊บ นั่นแหละมา อุ้ย
你们快跑吧！
มันมา
爆能器已部署。
สวยทำดีทำดี สวยเก็บ2สวยโอ้โหเก็บ3
最后一人。
อุ้ย เพื่อนเราเข้าช้าไปหน่อยตรงนั้นแหละมี สวย เย้ กูหน่อยอร่อยจัด ผมโดนบังมุมนะครับคนดูผมช่วยยิงไม่ได้ เมื่อกี้
力挽狂澜！
ดีนะผมมีตังเซฟไปอยู่ 2,000 ก็พอได้อยู่อย่างนั้นน่ะ ฟืบนี่ ปืนเดิมปืนเดิม ระเบิดนี่ควรเป็นอันนี้ดีกว่าระเบิดไข่ต้มผมที่จริงระเบิดไข่ต้มมันเช็คได้นะเวลาผมใช้ มันเช็คว่าเอ้ยมันมีคนมาไหมตรงนั้นน่ะท่านผู้ชม นี่ที่จริงไอเนี้ยผมควรไว้ตรงนี้ไว้ช่วยยิง
我们肯定能阻止他们。
ปั๊บ
爆器已布置。
แล้วมันลงตรงนี้ใช่เลย นานมาจริงด้วย ยิงไปก่อนคนดู สวย
爆能器落在A 区。
สวยล่วงหนึ่ง สวย เจ็บเจ็บเจ็บ slow slow
还剩一名敌人，
สวยทำดีครับ
守方获胜。
วู้ฮู้ เป็นไงล่ะดีนะผมมี
嘿，
slow พอดีนะครับ
战斗还没结束呢。
ผมถนัด snipe นี้มากกว่าคนดูผมจะไม่เล่น snipe อื่นนะครับ เกาะ25พอแล้ว เกาะ25ก็พอแล้วเพราะว่ามันยังไงมันก็ล่ำโดนหัวเราอยู่แล้ว เก็บเงินไว้ save รอบหน้านะครับ ระเบิดไข่ต้มหนึ่งตรงนี้
蜂群手雷，
แล้วก็ระเบิดไข่ต้มอัดไปตรงนี้
投放蜂群手雷。
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ควรช่วยยิงประมาณมุมนี้นะครับกำลังดี
部署。
ปึ๊บ
部署警报器。
โอเคไม่อยู่ไม่อยู่ไปมุมนู้นพีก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 
召回机器人。
มีนะครับคนดูแถวนี้
爆能器已部署。
สวยล่วง สวยล่วง
删除。最后一人，
สวย
还剩一名敌人，
โอ้ยโห
力挽狂澜。
เหลืออีกตัวหนึ่งคนดูเพื่อนเรายังยิงไม่แตกนะครับเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้วแต่ผมคิวไปเยอะอยู่นะ
上半场最后一回合。
คนดูเมื่อกี้ โอเคถึงเวลาเกาะพันแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องเล่นสไตล์แนวนี้ มาเช็คก่อนเลยตรงนี้ ปัว
警报器，投放蜂群手雷。防止手令，
โจ๊ะ ระเบิดไปครับ
投放蜂群手雷。
ผมว่ามุมนี้ชัวร์ ให้หุ่นยนต์เรากันไว้ก่อน
闹够了吗？该结束了。爆能器已部署。
ดีจริงๆด้วยคนดู เห็นไหมมาละ
还剩一名敌人。
สวย
复制体完蛋。
ไหนระเบิดวะ กู้สิเฮีย กู้เพื่อน สวย ยูฮู เวีย
守方获胜。
แหมมันเล่นช้าแล้วนี่เมื่อกี้นี่คนดูมันเล่นช้ามันเล่นช้า
上半
เนี่ยฉลาดอยู่ฉลาดอยู่ เฮ้อ เอาเรื่องจะจัด แต่ก็ไม่ทันพี่ดอกพี่บอกเลย
拿到爆能器了。
แกกะจะมาเล่นฉันอย่างนั้นเหรอ แค่นี้พอละ เล่นต้องเล่นไวนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยเช็คเนี่ยถ้าลงไปเช็คเนี่ยเช็คยากมากแต่ผมเล่นมุมนี้แล้วกันเดี๋ยวเล่นมุมนี้ให้เพื่อนนะครับ ถ้าดันนี่ต้องดันทีมเดียวกันนะ ไปเตรียมตัว
部署炮塔。多名敌人在 A。
อุ้ย ไหว สวยล่วง
丫头倒下了。
อื้อ
多名敌人在 A。爆能器落在 A 区，最后一人，
โอ้โห
守方获胜。
หลายตัวหลายตัว ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ พอได้เสียพอได้เสีย แต่ผมชอบเล่นสไนจัดๆเลยนะคนดูนะ แต่เพื่อนเราบุกไม่เท่ากันนี่จบเลย อันนี้ไว้ก่อน
投放蜂群手雷。我拿到爆能器了，榨干他们。
ไปฮะ ว่าแล้ว
放置哨兵。
发现敌人，上子弹。
วางสิ โอ้ยแล้วทำไมไม่เข้าวะกูไม่เข้าใจ
最后一人。
เพื่อน เอา เพื่อนเราไม่เข้า <laughs> เมื่อกี้นี่มันไม่เข้านะครับ มันมาละ เออ
守 方获胜。
What the heck ทำไปเพื่ออะไรเพื่อน
愿风
ฝั่งบุกนี่มันเล่นยากอยู่นะครับ
的飞翔。
ต้องเล่นระวังเลยแหละ
拿到爆能器，在这儿，请求支援。
อีเกาะ 400พอ ไปลุย Very good ฮะ
侦查该区域。
投放蜂群手雷，放置哨兵。
ปุ๊บ ต้องเข้านะเพื่อน
再见了。
A 区有敌人。爆能器落在 A 区，
上子弹。
还剩一名敌人。
เดินเลยดิ วาง ตรงนู้นตรงนู้น
爆能器已部署。
小心这里。
เฮ้ย ไอ้บ้าเลือดมันเหลือนิดเดียวนั่นน่ะ เพื่อน สวย
攻方获胜。
หนีนี่ทีอย่างนี้เก่งกันทีอย่างนี้เก่ง <laughs> เมื่อกี้นี่มึงไม่เห็นอย่างนี้วะ
很棒，对吧？那再来一。
เดี๋ยวผมเอา
拿到爆能器了。
วอนดอลแล้วกัน ไม่ได้นะผมดูวันนี้ผมต้องเริ่มเล่นระวังแล้วไป
我有闲钱，谁需要就说。
ถ้าเพื่อนเข้าเราต้องเข้าเลยนะครับไม่งั้นแบบ เพื่อนเรา มันจะช่วยยากนะครับแบบเมื่อกี้ ปึ๊บ ลงครับสวย
你不够快，封锁视野。多名敌人在 A。
ต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้า
爆能器已部署，
สวย
还剩一名敌人。
บนบนบน
攻方获胜。
สวย ต้องอย่างนี้เพื่อน ถ้าเข้าเพื่อนเราเข้าเราต้องเข้านะครับ อย่างนี้มันดันเข้าไม่ได้
我打过的硬仗，他们没法想象。
拿到爆能器了。
ไปลุย เพื่อนเราวิ่งโคตรดีอ่ะ ไม่รู้มันจะเล่นพีคมุมนี้อีกไหมนะ <laughs> เกมเดิมๆเริ่มยากแล้ว อันนี้แรงเริ่มสูงนะมันจะมีแบบคนเล่นเก่งเยอะนี่เห็นไหมอย่างเจ็ตอะเจ็ตแบบเล่นดีมากเลย
投放蜂群手雷！
หนึ่ง สอง
投放蜂群手雷！
skill
警报器已布置。
ปึ๊บ
警报器下线。
ระวังนะเพื่อน เอาเลยเข้าเลย เฮ้ยโหยเจ็ดโดนเหรอวะมุมนั้นน่ะ เอา เราเพื่อนเรารออะไรวะน่ะสวย
还剩一名敌人。
เฮ้ยนี่แม่งทำไมมันเล่นอย่างนี้วะ
爆能器
ซ้ายซ้ายซ้าย โผล่ไปสวยทำดี
攻方获胜。
Yeah easy easy ผมแคปภาพเรารัว
赛点
นั่นแหละ
拿到爆能器了。
打完了吗？好吧，好。
รอบนี้ดันได้นะนี่ รอบนี้ผมเล่นมุมนี้ให้เพื่อนนะครับ เนี่ยติดสโลว์มุมนี้เลย
已布置。投放蜂群手雷！投放蜂群手雷！爆能器落在 A 区。
โจ๊ะ
放置哨兵，警报器下线。
สวยลวงหนึ่ง หลัง
我拿到爆能器了。
เฮ้ยโห เมื่อกี้นี่ผมเหมือนผมได้ยินเสียงอ่ะแต่ไม่ชัวร์ไง เออ
还剩一名敌人，
โอ้ยเกือบแล้วอีกนิดเดียว
力挽狂澜。
ทหารมาใส่มาได้นี่จบเลยนะคนดู เจ็ดควรวิ่งเมื่อกี้เนี่ยถ้าวิ่งเส้นเดิมเราเนี่ยได้แล้ว
赛点。
怎么会这么可爱？
我拿到爆能器，我丢下了。
ไม่น่าเลย น่าพลาดเลยเพื่อน
拿到爆能器了。
เจ็ดแม่งวิ่งเนี่ยเจ็ดไม่วิ่งเส้นเดิมอ่ะ ไป เนี่ยเริ่มแตกแถวแล้ว
小心！
ผมโยนระเบิดมุมนี้ก่อน ไม่รู้ถึงไหมนะ
投放蜂群手雷。
สวยล่วง
爆能器落在 B 区。放弃哨兵。炮塔被打掉了。
เจ็บเจ็บ
闹够了吧？该结束了。
สวย
还剩一名敌人。
อุ้ย สวยทำดีครับชนะ เฮ้
攻方获胜。
ดีนะผมยิงอัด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 เข้าไป โอเคแรงวิ่งแล้วเว้ย นี่มานะครับ ได้อยู่เว้ยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสนับสนุนตัวเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทำวิธีสอนโหลดไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า